ขนมปัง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  Breakfast ของเราวันนี้ ตึ้งตึงเย่ ถึงรถไฟใต้ดินแล้วนะคะแต่เราต้องมุดรถไฟใต้ดินเพื่อไปทำงาน
At Jingjiang. You can transfer to line 1 here.
ถึงโรงพยาบาลแล้ว วันนี้เราได้มา round ward เป็นของโซนเย่าฝางแทนนะคะมันก็คือเป็นโซนยาจีนนั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ห้องแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นใส่ชุดกาวก่อน outfit มาฝึกงานวันนี้ เป็นแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปใส่เสื้อกาวกันต่อนะคะ ห้องที่เราฝึกงานคือห้องนี้เลย ด้านนี้ก็เป็นโซนห้องยาจีนที่วันนี้เราต้องมาอยู่นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะช่วยเขาจัดยาจีนอะไรพวกนี้ด้วย อันนี้ก็เป็น list ชื่อยาจีนทั้งหมดที่แบบวันนี้เราต้องหยิบนะคะ นี่ยาจีนมันเยอะมากทุกคนมันไม่ได้แบบ มีนิดเดียวมันมีเยอะมาก อยากโชว์วันนี้ทุกคนมาก คือมันเป็นเถียนเย่ คือมันเป็นใบไม้อันเนี้ย คือรสชาติมันหวานมาก คืออันนี้ คือยาอันนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่ามันจะเอาไว้ใส่แบบยาของเด็กให้มันเพิ่มความหวานขึ้น แต่ว่าใส่แค่แบบ 2-3 ใบก็พอนะ เพราะว่ามันมีความหวานแบบหวานสุดๆ แล้วตอนนี้เราก็รอคนไข้สั่งยามานะคะ แล้วเราถึงจะหยิบยาได้ แต่ว่าตอนนี้ ก็คือ 8:05 เราจะเพิ่งอยู่แล้วเลย อยู่แล้วเลย ต้องรอครูเรียกไปทำงาน เพราะว่ายังไม่ถึงคิวแล้ว แต่ว่าเพื่อนโดนเรียกไปแล้ว โอเค แล้วเราก็ต้องมาหยิบยานะคะ เราต้องมาหยิบยาตามนี้เลย อันนี้เราหยิบเหรียญจื่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องหยิบอันนี้ 好了吗？你拿好了吗？โอ้ย โอ้ย好เลย แล้วเราก็เอายามาจัดให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาน้องใส่ถุงเอาไปให้คนไข้ เราก็รอ ยาวขึ้นมาบนนี้ น้องก็มีอีกหลายคันมากๆ ซึ่งอันนี้ของเราเดี๋ยวเราจะต้องรอ เดี๋ยวมันจะมีชื่อคนป่วยขึ้นมา แล้วก็เขียนแบบชื่อยาขึ้นมานะคะ แล้วพอเราเอายาเสร็จเราก็ต้องเอายาไปวางนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็มาเอายาเอง นาจีเปาเหรอ <laughs> ล็อตใหม่กำลังจะมานะคะ รออีก7คน คือคนไข้คนนี้เขาแบบได้กินตะขาบด้วยอะ Amazing มาก อันนี้ก็คือตะขาบที่เราต้องหยิบไปนะคะ แล้วเราก็มาจัดยาต่อนะคะทุกคนคือคนไข้คนนี้กินยาเยอะมาก นี่ คนไข้คนต่อไปกำลังจะมาแล้ว เลิกงานตอนเที่ยงแล้วไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะวันนี้เราสั่งเป็นไวน์ไม้มาเดี๋ยวเราขึ้นไปจองที่โต๊ะข้างบนก่อนขึ้นมาจองโต๊ะเรียบร้อยในที่สุดก็ได้นั่งแล้ว จริง เพิ่งลงไปเอาข้าวเที่ยงมานะคะนี่เพื่อนถือข้าวเที่ยงอยู่ได้ข้าวเที่ยงมาแล้ววันนี้กินเป็นแบบข้าวโร นี่อูฟาน ตรงนี้ชื่ออูฟาน โอเคแล้วเราก็รีบมาทำงานตอนเที่ยงนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะได้เลิกงานเร็วจะได้เลิกงานตอนบ่ายสามเราก็เลยรีบมาทำงานตอนเที่ยงก่อน คนที่จีนมันมีตัวแมลงอะไรแบบนี้ด้วย Amazing มากเขาเอามาทำเป็นยาจีนด้วยนะคะ ทุกคนเราเลิกงานแล้วตอนนี้เป็นเวลาแบบบ่ายสองนิดๆแล้วเราก็เลิกงานแล้วค่ะเพราะว่าตอนเที่ยงเรามาทำงานเราไม่ได้พักนะคะเราก็มาทำงานตอนนี้แล้วตอนนี้เป็นบ่ายสองไม่ได้เลิกงานแล้วดีใจมากกลับบ้านกัน ตอนนี้เราจะเดินพาทุกคนไปซื้อขนมก่อนนะคะคือเราอะอยากกินขนมอันนึงมากคือมันเป็นแบบโยเกิร์ตปั่นอะไรอย่างงี้แล้วมันอยู่ใกล้โรงพยาบาลที่เราฝึกงานเราจะเดินไปซื้อก่อนกลับบ้าน ก็คือเรามาปั่นจักรยานแทนเพราะว่าร้อนไม่ไหวก็เลยขอปั่นจักรยานก่อน โอเคเราแวะมาห้างแถวโรงพยาบาลก่อน มาดูกันซิว่าจะมีโยเกิร์ตที่เราอยากกินไหม ทุกคนที่นี่มี Pop Mart ด้วย น่ารักมากทุกคนตัวมันเยอะกว่าที่แบบเราดูอีกอะ ทุกคนดูมันน่ารักมาก Oh my god ดูสิว่าจะเสียตังค์ไหมคนมินเนี่ยนมันน่ารักมาก โอ้ my god น้องน้องน่ารักมาก นอกจากนั้นก็มี Crybaby ด้วยนะคะน่ารักที่สุด แต่แล้วเราก็ได้มาหนึ่งตัวนะคะ เราได้เป็น Crybaby มา เดี๋ยวเอาไปแกะให้ดูว่าเป็นยังไง แล้ววันนี้ก็เป็นร้านโยเกิร์ตที่เราจะมากินนะคะ น้องชื่อมอโยเกิร์ตร้านนี้แบบอร่อยมาก เป็นโยเกิร์ตปั่น อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเขาก็จะมีแบบโยเกิร์ตปั่นหลากหลายเลย ที่เราสั่งไปคือเป็น oat milk นะคะอัน oat milk เนี่ยแบบเราชอบที่สุดเลยในบรรดาทุกอัน น้ำมาแล้ว มันจะเป็นแบบ ข้าวโอ๊ตปั่นกับโยเกิร์ตอะทุกคนแล้วเขาจะโรยข้าวโอ๊ตมาให้อร่อยมาก แล้วตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งรถเมล์กลับบ้านกัน เพราะว่ารถเมล์มันใกล้กว่า MRT เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถเมล์กัน ถึงป้ายรถเมล์แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมี1 ถึง 3ที่เราจะขึ้นหรือเปล่า ทุกคนคือเราเดินผิด คือมันต้องไปขึ้นฝั่งตรงข้าม แต่ว่าเราจะเดินมาฝั่งนี้ต้องไปขึ้นฝั่งโน้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ มุดลงไปแล้วก็ค่อยไปขึ้นมาฝั่งโน้น โอเคเรามาเปลี่ยนนั่งจี้เหียแทนนะคะ เพราะว่าเรา หาไอ้นั่นไม่เจอทางขึ้นเราก็เลย นั่งรถไฟใต้ดินเอาละกัน อันนี้เรามาเปลี่ยนสายเรียบร้อยเดี๋ยวเรานั่งคันนี้จนกลับบ้านเลย แล้วก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ก็คือนั่งMRT แล้วก็เพิ่งปั่นมอเตอร์ไซค์กลับบ้านมามอเตอร์ไซค์เราชาร์จอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์กัน เป็นครั้งแรกในอาทิตย์นี้ที่ได้กลับบ้านเร็วมาก เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะ4 โมงเย็นเองปกติกลับถึงบ้าน6 โมงนี้กลับ4 โมงดีใจมากทุกคน เดี๋ยววันนี้ข้าวเย็นก็คือเดี๋ยวจะทำกับข้าวกับเพื่อนกินในบ้านนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูว่าทำอะไรกินเป็นข้าวเย็นกัน ข้าวเย็นของพวกเรามีบรอกโคลีผัดกุ้ง ผัดมาม่าแล้วก็ฟักทองผัดไข่